บางคน หาสามีไม่ได้ แล้วสงสัยเหลือเกินบางคนก็เป็นสาวแก่ทั้งที่ นะหน้าตาก็ดีนะครับเรียนหนังสือก็มาก นันฐานะก็ร่ำรวยแต่ แปลก ที่หา สามี ไม่ได้ ไม่มีครอบครัวเป็นโสด มีสาเหตุอันหนึ่ง ก็คือ มีอดีตชาติ ตามมา ฟังไว้หูฟังหูไว้หูนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อผม คนที่ ชอบสัญญาหรือสาบาน ว่าจะรักกันทุกภพทุกชาติ คำพูดนี้มันผูกวิญญาณก็วิญญาณเลยนะครับ มันเหมือนกับเป็นพันธสัญญากัน นะ ซึ่ง นะอนาคตต่อไปอะไรเกิดขึ้น ต้องรักกันทุกภพทุกชาติ ผู้หญิง ทำบุญมากกว่าผู้ชายเข้าวัดมากกว่าปฏิบัติธรรมมากกว่าตายแล้วเกิดก่อนนะครับ ตายแล้วเกิดก่อน โตขึ้นมาเป็นสาวแล้ว ไอ้สามีเก่าที่สาบานกันไว้ยังไม่ได้เกิดยังเป็นวิญญาณยังเป็นสัมภเวสีอยู่เลย ถ้าเกิดมาเจอกันปุ๊บ ไอ้วิญญาณสามีก็เกาะสิครับ ก็ไปไหนก็ไปด้วยตลอด ผู้หญิงบางคน ฝันว่ากลางคืนมีคนมานอนด้วย มามีเพศสัมพันธ์ด้วยนะ รู้สึกจริงๆถ้าอย่างนี้เนี่ย แสดงว่า แฟนเก่าเขาตามมา อย่าไปว่าเขานะครับเพราะเราสัญญาสาบานกันไว้ แล้วจะตกลงจะแก้ไขยังไงถ้าทำเป็นซื่อบื้อไม่รู้เรื่องแก้ไขไม่ได้ เขาเล่นงานเราถึงตายได้นะครับ หลายคนชีวิตปกติพอมีแฟนปุ๊บชีวิตตก ขนาดมีแฟนนะ เป็นผู้หญิงด้วยกันเป็นเพศเดียวกันก็ยังตกเลยครับ ทางที่ดีคุณจะต้อง แก้ไขเขา ทำบุญยกให้เขาทำบุญยกให้เขาทำบุญยกให้เขาขอโทษเลยนะที่เราสาบานกันไว้ นะ ขอบคุณที่มาอยู่ด้วยช่วยเหลือด้วยกันเขารักเราเขาอยู่กับเรา นั้นถ้าเผื่อเราสามารถจะทำบุญ ยกบุญให้เขาอโหสิกรรมเขา ถ้าเขาไป แต่งงานได้เลยครับ ก็ลองดูนะครับเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไร ก็ลองไปปฏิบัติดูนะครับ ถ้าปฏิบัติแล้ว ก็ พออดีตชาติไปแล้วก็มีครอบครัวได้ จริงไม่จริงไปพิสูจน์เองครับ